ทำสีผมใหม่นะคะ สีเขียวค่ะ ทำสีเขียว สีม่วง สีชมพูนะคะ ใครอยากได้สีผมหลายๆสีเชิญมาทำได้เลยนะคะ ร้านน้องส้มเสริมสวยค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ จัดให้ได้หมดเลยค่ะ เชิญนะคะ คุณลูกค้าที่รักทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ถ้าคนไหนอยากได้สีผมสวยๆ บอกได้เลยนะคะ สีอะไรก็จัดได้ค่ะ ทุกสีเลยค่ะ อยากให้หัวเป็นสีรุ้งก็จัดได้นะคะ เหมือนของช่างเนี่ยค่ะ ของช่างนี่ค่ะชอบทุกสีนะคะ แต่ว่าจะเน้นสีเขียวเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าช่างชอบสีเขียวนะคะ ตัวเขียวหน้าเขียวผมเขียวค่ะ ถนัดนะคะ ลูกค้าคนไหนอยากได้เชิญเลยนะคะ ผมไม่เสียผมนุ่มนะคะ ทำสีอบไอน้ำล้างสารดีท็อกเส้นผมให้ แล้วก็ทำสปาแห้งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วผมสวยผมนิ่มผมเวล แล้วก็มีน้ำหนักแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่รักทุกคน เชิญได้นะคะ เชิญมาสัมผัสได้ค่ะ สีแบบไหนก็โอเคนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่รักทุกคนนะคะ และก็ทุกท่านค่ะ ที่มาทำสวยร้านน้องส้มเสริมสวยนะคะ จัดให้ได้ค่ะ